แฟนๆ ใจหายปิดตำนานชิงร้อยชิงล้าน หลังออกอากาศมานานกว่า 31 ปี เป็นอีกหนึ่งรายการที่เรียกเสียงฮาให้คนไทยมายาวนานกว่า 31 ปีแล้วล่ะค่ะสำหรับรายการชิงร้อยชิงล้าน โดยมีคุณปัญญานิรันดร์กุลเป็นพิธีกร และผู้ก่อตั้งรายการ อีกทั้งยังมีแก๊งสามช่าอย่างหม่ำเท่งโหน่งล่าสุดผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าตากล้องอินดี้ได้มีการโพสต์ข้อความว่าคิดไปใจวิววิว #ชิงร้อยเทปสุดท้าย #ปิดตำนานละครสามช่า #หม่ำเท่งโหน่ง #ตากล้องอินดี้ #ขอบคุณสำหรับการติดตามและกดหัวใจครับ ชิงร้อยชิงล้านเป็นรายการโทรทัศน์ในประเทศไทย ผลิตโดยบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันพุธที่ 17 มกราคม พศ 2533 เป็นรายการโทรทัศน์ประเภทเกมโชว์ที่ออกอากาศยาวนานที่สุดในประเทศไทย หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ